องานวิจัยที่ชื่อว่ายีนมีผลแค่ไหนต่อความสูงนะคะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไม บางคนถึงกินนมหรือออกกำลังกายแล้วไม่สูงขึ้น หรือมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อความสูงกันแน่ อย่างแรกนะคะ เราก็มาศึกษาด้านวิวัฒนาการของมนุษย์ตั้งแต่ยุคแรกกันเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ 3 ล้านปีก่อนนะคะ บรรพบุรุษของเราออสตราโลพิเทคัสนะคะ นั่นก็คือรูปแรกนะคะ มีความสูงเฉลี่ยเพียงแค่ 122 เซนติเมตร ซึ่งน้อยมากๆ ในขณะที่ 1.5 ล้านปีต่อมา โฮโมอิเร็กตัส มนุษย์รุ่นแรกที่รู้จักการใช้เครื่องมือซับซ้อน ก็คือรูปที่ 2 มีความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าออสตราโลพิเทคัส มากถึง 48 เซนติเมตร ในกระทั่งยุคหินนะคะ มนุษย์ในทวีปยุโรปมีความสูงเพิ่มมากขึ้นอยู่ที่ 183 เซนติเมตร นั่นก็คือรูปที่ 3 ค่ะ ส่วนรูปที่ 4 นะคะ ก็คือรูปมนุษย์ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีความสูงน้อยกว่ามนุษย์ในยุคหินนะคะ เนื่องจากยุคที่ผู้คนต่างเปลี่ยนไปทานอาหารที่มีโปรตีนต่อหนึ่งโภชนาการในจำนวนที่น้อยลงนะคะ ส่งผลให้ส่วนสูงเฉลี่ยกลับลดลงไปอย่างมาก เหลือแค่ 163 เซนติเมตร ซึ่งลดไปถึง 20 เซนติเมตรเลยทีเดียว แล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นเป็นเวลาหลายพันปีค่ะ ในศตวรรษที่ 18 นะคะ ชาวยุโรปมีความสูงเฉลี่ยลดลงไปอีกจากเดิม เหลือเพียงแค่ 152 เซนติเมตร จนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปที่ทวีปอเมริกา กันนั้นเองนะคะทำให้ลูกหลานของพวกเขานะคะ มีความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจอยู่ที่ 173 เซนติเมตร ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดอย่างมากในเพียงแค่หนึ่งชั่วอายุคนนะคะ จากนั้นในยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม ความสูงเฉลี่ยของมนุษย์ก็ลดลงอีกครั้งค่ะ เหลือแค่ 170 เซนติเมตร เนื่องจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในยุคนั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นไม่นานความสูงเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันค่ะ จนมาถึงในศตวรรษที่ 19 นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างความสูงของมนุษย์กับฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัว พวกเขาสังเกตเห็นว่าคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีจะมีความสูงที่ค่อนข้างสูงกว่าคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่แย่นะคะ ก็จะเห็นในสไลด์นะคะ ก็คือคนที่มีเงินเนี่ยจะมีอาหารการกินโภชนาการมากกว่าคนที่ยากจนนะคะ ที่มีอาหารให้เลือกน้อยกว่า แล้วก็สารอาหารที่ได้รับเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันมากค่ะ
และในปี 2014 นะคะ นายแพทย์โจแอล เฮอร์ชอน นักพันธุศาสตร์และกุมารเวชโรคต่อมไร้ท่อ แห่งโรงพยาบาลเด็กบอสตัน และศูนย์วิจัยเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ และมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้เผยว่ารหัสพันธุกรรมของเด็กนั้นเป็นตัวแปรที่ส่งผลต่อความสูงค่ะ โดยทีมวิจัยนานาชาตินะคะ ได้ทำการวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมของกลุ่มตัวอย่างเชื้อสายยุโรปทั้งหมด 53,288 รายค่ะ ทั้งที่มาจากยุโรป อเมริกาเหนือ และออสเตรเลีย โดยทำการวินิจฉัยรหัสพันธุกรรมของกลุ่มตัวอย่างแต่ละรายถึง 2 ล้านรหัส ซึ่งพบว่ารหัสพันธุกรรม 697 รหัสจากส่วนประกอบของยีน 424 ตัวมีผลต่อความสูงของมนุษย์ค่ะ และทีมวิจัยได้เผยต่ออีกว่าในสารพันธุกรรมของแต่ละคนนั้นมียีนที่ทำหน้าที่กำหนดความสูงอยู่ร้อยละ 20 ค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับการศึกษาเมื่อปี 2550 ที่ผ่านมา นักวิจัยไม่สามารถหาคำตอบได้ว่ายีนและส่วนประกอบของรหัสพันธุกรรมในร่างกายของมนุษย์นั้นมีตัวใดบ้างที่มีผลต่อความสูงในแต่ละคน แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าความสูงของแต่ละคนนั้นมีปัจจัยหลักมาจากพันธุกรรมค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังเพื่อนพูดเรื่องวิวัฒนาการความสูงของมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เราก็จะสรุปปัจจัยที่มีผลต่อความสูงได้ดังนี้ค่ะ ปัจจัยที่1นะคะก็คือด้านอาหารค่ะ เราควรทานอาหารที่ครบ5หมู่มีโภชนาการสูงและดีต่อสุขภาพค่ะ โดยอาหารที่เราจะทานนะคะ เราจะเน้นไปทางโปรตีนเป็นหลักค่ะ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมเนื้อเยื่อของร่างกายเราค่ะ ยกตัวอย่างอาหารนะคะ ก็เช่น อกไก่ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ไข่ไก่ ถั่ว โยเกิร์ต เป็นต้นค่ะ ปัจจัยต่อมานะคะ ก็คือที่อยู่ค่ะ ควรจะถูกสุขลักษณะ หรือถูกหลักสุขาภิบาลค่ะ ถ้าไม่ถูกหลักสุขาภิบาลนะคะ ก็จะก่อให้เกิดโรคติดต่อ และอาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยได้ค่ะ ปัจจัยต่อมานะคะ ก็คือด้านสภาพแวดล้อมค่ะ ควรมีความเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อความจรรโลงใจทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตใจค่ะ ถ้าสภาพแวดล้อมนะคะ มีความย่ำแย่เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่สุขภาพจิตใจเราย่ำแย่เนี่ย ก็อาจจะส่งผลต่อความสูงได้เหมือนกันค่ะ ปัจจัยต่อมานะคะ ก็คือด้านเศรษฐกิจของครอบครัวค่ะ ถ้าฐานะทางครอบครัวของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับที่เป็นระดับปานกลางถึงระดับสูงนะคะ เราก็จะสามารถส่งเสริมพัฒนาการของเด็กที่อาจมีผลต่อความสูงของเด็กได้ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เศรษฐกิจของครอบครัวเนี่ย ก็ยังครอบคลุมถึงปัจจัยก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ด้านอาหารค่ะ ซึ่งคนที่มีฐานะเนี่ย ก็จะมีทางเลือกทางด้านอาหารที่มีโภชนาการมากกว่าอาหารของคนยากจนค่ะ
สรุปนะคะ ที่เพื่อนพูดไปทั้งหมดน่ะทำให้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสภาพความเป็นอยู่ อาหารการกิน สภาพแวดล้อม และกรรมพันธุ์ ต่างมีส่วนสำคัญในความแตกต่างของส่วนสูงของมนุษย์ แท้จริงแล้วยีนทั้งหมดที่อยู่ภายในร่างกายของเราก็ต่างมีส่วนช่วยในเรื่องของส่วนสูงไม่ทางใดก็